หวัดดี หวัดดีครับ หวัดดีครับ อะไรไงหวัดดีทำไมเนี่ย หวัดดีครับ ไม่มีอาหารมาให้นะครับ แต่แค่จะมาถ่ายเฉยๆครับ โอ้โห โอ้ หวัดดีครับ ว่าไง แสดงว่าเนี่ยนอนอย่างเงี้ยอิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วหรือเปล่า ฮะ อันนี้เนี่ยยังไม่อิ่มแน่นอนเดินมาหาเนี่ย แล้วเนี่ยล่ะว่าไง โอ้ไม่ไหวเลยเหนื่อยเหลือเกิน ใช่ไหม ทำไมทำหน้าเศร้าจังอ่ะ <laughs> โอ้น้องแมว น้องแมวละลานตามากนะครับตรงนี้ นี่ ยืนมาอย่างเท่เลย ว้าว เดี๋ยวไว้เอาอาหารมาให้รอบต่อไป โอเคไหม โอเคนะ ฟึบ ปุ้ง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  แมว โอ้หลับตาเชียว เหมือนน้องจะอิ่ม และส่วนใหญ่ หลายตัวอิ่มเนี่ยส่วนใหญ่จะนอนหลับสบายเลย ว้าว โหลหวัดดีเหมียว โอ้เหมียวหลับอยู่ รู้สึกตื่นเต้นไหม มีคนมาเยี่ยมอีกแล้ว กินอาหารเปล่า แมว เนี่ยน้องเริ่มมาหาแล้วเนี่ยเห็นปะ น้องเริ่มมาหาแล้วเพราะว่าน้องหิว
เราก็ไม่ยอมให้ง่ายๆนะคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเอา ระวังนะ